สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์ Lakkaew อมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ก็รายการออมสินความคิดก็น้อมนำ เรื่องราวดีๆมาฝากเหมือนเดิม วันนี้ก็เป็น เรียกว่าพุทธพจน์ ในธรรมบท เรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ในวาระต่างๆซึ่งมีความสำคัญมากถือว่าเป็น แก่นเป็นสารเป็นสิ่งที่ดีงามที่เราพร้อม น่าจะน้อมนำไปปฏิบัติได้ วันนี้วรรคแรกที่พระองค์ท่านตรัสก็คือวันคืนย่อมล่วงไปชีวิตก็ย่อมหมดเข้าไปอายุของสัตว์ย่อมสิ้นไป เหมือน น้ำแห่งแม่น้ำน้อยๆฉันนั้น วรรคนี้ก็สั้นๆแหละครับ วรรคนี้ก็พูดถึงกาลและเวลา วันคืนล่วงไปเนี่ยบางครั้งก็มีเราจะได้ยินว่า วันคืนล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ นะถ้าวันคืนมันไม่ล่วงอายุเราก็ไม่ต้องไปเมื่ออายุไม่ต้องไปนะก็ไม่แก่ไม่เจ็บแล้วก็ไม่ตายแต่มันไม่ใช่ มันกลับกันเมื่อเกิดมาหนึ่งขวบศูนย์ขวบเนี่ยแวะแวะเนี่ยศูนย์ขวบ พอหมดปีเขาก็เรียกหนึ่งขวบหมดอีกปีก็เรียกสองขวบสามขวบไปเรื่อยขวบก็คือขวบปีนั่นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ละวันที่มันผ่านไปเนี่ย พระพุทธเจ้าบอกว่าชีวิตก็หมดเข้าไปเห็นไหม ก็เหมือนถ้าเราจะดูให้ชัดดูนาฬิกาเวลาที่เขาเอาสายใส่ไว้แล้วมันก็ล่วงไปเรื่อยๆ คือเวลามันจะผ่านไปโดยที่เราไม่เคยรู้ตัวเรา ดูนาฬิกาเราดูค่าเวลาเราปล่อย นอนหลับทับเวลาอะไรเงี้ย แล้วจะเสียดายเมื่อเวลาใกล้จะมอดม้วยใกล้จะสิ้นอวสานบอกแหมรู้อย่างนี้ทำบุญทำกุศลไว้เยอะๆก็ดีเนี่ยจะสิ้นชีวิตแล้วเนี่ยเป็นโรคภัยไข้เจ็บมาเยอะแยะเนี่ยกลับไปไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้มีลมหายใจมีสุขภาพดีเดินไปเดินมาเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็เตือนแล้วเตือนอีกพระสงฆ์องค์เจ้าเทศกันร้อยเที่ยวพันเที่ยวก็ให้สร้างบุญสร้างกุศลอย่าไปสร้างบาปสร้างกรรมนะเพราะฉะนั้นวันคืนเวลามันผ่านไปเนี่ยมันไม่ได้ผ่านไปเปล่าๆเอาหนังเหี่ยวๆมาให้เราเอาฟันหักๆมาให้เรา เอาหูตาฝ้าฟางอะไรต่างๆเหล่านี้มาสู่เรา เพราะฉะนั้นชีวิตก็หมดเข้าไปเวลาผ่านชีวิตหมด อายุของสัตว์ย่อมสิ้นไปเห็นหรือยังครับ คำว่าสัตว์เนี่ยมนุษย์ก็คือสัตว์นะยังเพราะว่ามนุษย์นี่ก็ยังเกี่ยวข้องสัตว์แปลว่าข้อง เรายังคล้องอยู่ในโลกสัตว์เดรัจฉานมันก็คล้องทางขวาง มนุษย์นี่ก็คล้องทางดิ่งเพราะว่ามนะบวกอุสะแปลว่าผู้ที่มีจิตใจสูงนะฮะเราสูงกว่าสัตว์เรามีคุณธรรมความดีเราเป็นพระโสดาบันได้เป็นพระอรหันต์ได้ นะสัตว์เป็นไม่ได้ เพราะนั้นอายุของสัตว์ก็สิ้นไปเหมือนแม่น้ำมันค่อยๆหมดไป แม่น้ำก็แห้งครับ ไปดูแม่น้ำเนรัญชลาสมัยก่อนนี่พระเจ้าตรัสรู้เนี่ยโหใหญ่เดี๋ยวนี้เล็กนิดเดียวแห้งไปหมดแล้ว เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่มันเป็นอนิจจัง มันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเพราะนั้นก่อนที่ ชีวิตจะดับก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ แต่ละวันทำประโยชน์ให้ได้บ้างไหว้พระสวดมนต์ทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาทำวันวันละนิดวันละหน่อย คือไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องไปรอ วันโกนวันพระหรือไปรอปีใหม่แล้วต้องชัยโยกันดีแล้วเขาดาว ชีวิต ซึ่งชีวิตไม่ต้องไปตะโกนเขาดาวมันเขาดาวให้เราอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นวันคืนล่วงไปเราทำอะไรกันอยู่ทุกวันนี้ถ้าเราไม่ทำบุญทำกุศลหาเงินก็จำเป็นต้องหาก็หาไปแต่เงินส่วนหนึ่งซึ่งสมมุติว่าท่านหาเงินอย่างเดียวแล้วตายไปเนี่ยวันนี้มีเงินพันล้านหมื่นล้าน ก็ไม่มีประโยชน์ เงินนั้นต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วยเอาเงินมาได้พอสมควรเอาก็ทำบุญมั่ง สร้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในสังคมสร้างนวัตกรรม สร้างโรงพยาบาลสร้างวัดวาอารามหรือว่าให้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเขาอยู่หรือให้มูลนิธิอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นบุญรอบตัวที่เราทำได้และบุญที่ใกล้ๆพระอรหันต์ที่สุดคือใกล้พ่อใกล้แม่ บางคนพ่อแม่อยู่กับบ้านไม่ทำนู่นไปไกลถึงทั่วโลกเลยแต่ลืมพระอรหันต์ที่อยู่ที่บ้าน ซึ่งเป็นบุญใหญ่ เข้าห้องพระนั่งไหว้พระสวดมนต์นี่ก็ได้บุญเยอะกว่าทำทานแล้ว เพราะมันอยู่ในขั้นภาวนาแล้วมันสูงกว่ารักษาศีลอีก ถ้าแต่ละวันเราไม่ผิดศีลสักข้อหนึ่งห้าข้อไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ผิดลูกเมียเขาไม่พูดปดไม่ดื่มสุราเนี่ยนี่คือบุญเหมือนกันเพราะบุญนี่ไม่จำเป็นต้องต้องมีเงินมีทองก็มีบุญได้ สมัยโบราณเนี่ยคนธรรมดานั่นที่เป็นพระอรหันต์เนี่ย คน ยาจกยากจนหรือแม้กระทั่งจอมโจรอย่างองคุลิมานยังเป็นพระอรหันต์ได้เลยฆ่าคนตายไปตั้งเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข้าใจถูกปรับถูกเปลี่ยนทิศทางลมได้ปรับใบเรือได้เราก็สู้กับชีวิตได้ นี่ก็คือวันคืนล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ชีวิตมันหมดก็ไป อายุของสัตว์ก็คือมนุษย์เราเนี่ยมันก็สั้นไปเรื่อยๆ เพราะนั้นอย่ามัวลังเลเลยนะครับอย่าลังเลรีบทำความดีความชั่วอย่าไปทำ หลักของพระพุทธเจ้าเนี่ยจำง่ายแล้วก็ปฏิบัติก็ไม่ยากเลยนะให้ทำดีเว้นชั่ว ทำจิตใจให้ผ่องใสอาจจะยากนิดนึงไอ้ทำใจให้ผ่องใสก็ต้อง ลดละกิเลสที่มันมาทำให้จิตใจเราไม่ผ่องใสเนี่ยกิเลสตัณหาเท่านั้นแหละที่เกิดให้มีกิเลสไม่มีตัณหาท่านก็ไม่มัวหมองหรอกที่มัวหมองเพราะกิเลสติดคุกติดตาราง ก็กิเลสผิดลูกเมียเขาผิดอะไรกิเลสมันทำให้ผิดศีลพอผิดศีลมันก็ไปหมดเลยนะ แล้วลากไปต้นตอจริงๆผู้เจ้าบอกคือฮิริโอตปะ คือความละอายความเกรงกลัวต่อบาปถ้าสามารถรักษาสองตัวเนี่ยฮิริโอตปะเนี่ยจบเลยนะจบเลยชีวิตนี้ก็มีแต่ความสุข อีกสักวรรคหนึ่งครับ ในธรรมบทบอกเด็กทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งคนเขลา ทั้งฉลาด ล้วนไปสู่อำนาจแห่งความตาย ล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้า สั้นๆแค่นี้ แต่ลึกซึ้งนะครับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เห็นไหมไม่ไม่เลือกเนี่ยเด็กตายก่อนได้ไหมเดี๋ยวนี้ได้ อย่าบอกว่าไอ้นี่แก่แล้วมึงไปตายไม่ใช่เดี๋ยวนี้แก่แล้วเนี่ยยากนะ เขาประมวลกันแล้ว คนอายุหกสิบห้าไปเนี่ยมีแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลก เพราะฉะนั้นไอ้เด็กวัยรุ่นกว่าจะมาถึงหกสิบ หกสิบห้าได้นี่โอ้โห ต้องฝ่าด่านอีกหลายด่านเลยอ่ะบางคนตายก่อนเดี๋ยวนี้ไปดูได้เลยแต่ละวันประเทศไทยเราไม่ได้ไปประเทศอื่น สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเนี่ยตายกันเกลื่อนอายุสิบกว่าตายก็มีขับรถแว้นขับรถบิ๊กบงบิ๊กไบค์แล้วก็วืดไปชนเสาไฟฟ้าก็เยอะแล้วโรคเดี๋ยวนี้โรคภัยไข้เจ็บมีร้อยแปด มันมาต่างๆไม่มีใครทำนายทายทักได้ว่ามันจะไปวันนี้หรือพรุ่งนี้วันนี้หรือชาติหน้าไม่รู้ว่าอะไรจะเร็วกว่าเพราะเผลอชาติหน้าเร็วกว่า <laughs> ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ชาติหน้าบางทีมันวันนี้เอง เพราะนั้นผู้เจ้าเตือนแล้วนะครับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะฮะ ทั้งเขลาทั้งฉลาด คนฉลาดก็ตายคนโง่ก็ตายตายทั้งนั้นนั่นแหละ ล้วนไปสู่อำนาจแห่งความตาย ล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้าเนี่ยคนเราเนี่ยมารู้ว่าเอาง่ายๆควายเนี่ยวัวเนี่ยเขาจะเอาไปขึ้นตะแลงแกงขายังสั่นเลย นะฮะเพราะมันรู้ตัวแต่มนุษย์เนี่ยไม่รู้ตัวว่าวันนี้พรุ่งนี้ฉันจะไปหรือยัง ก็ให้สมมุติว่าพรุ่งนี้ตายเพราะวันนี้ก็รีบทำสินะผมเคยอบรมเด็กๆสมัยก่อนเนี่ยเยาวชนหรืออะไรต่างๆเนี่ย ถามว่าอ้าวอีกหนึ่งปีจะตายทำอะไรโอ้โหต้องรีบไปนู่นนี่นี่เอาท่านอีกเดือนหนึ่งจะตายทำยังไงโอ้โหแล้วหนึ่งอาทิตย์จะตายล่ะ แล้วอีกหนึ่งวันจะตายโอ้ต้องไปหาพ่อหาแม่ก็ไปซะสิตอนนี้ <laughs> ว่าพรุ่งนี้ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าไงให้ทำซะอยากทำอะไรในวันพรุ่งนี้วันนี้รีบทำความดีอย่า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 เดี๋ยวแต่ความชั่วเนี่ยเดี๋ยวได้นะความชั่วอย่าไปทำมันไม่ทำเลยยิ่งดีใหญ่เลยไม่ได้ติดบาปติดเวรติดกรรมกับใครสร้างสรรค์แต่สิ่งที่ดีงามมนุษย์เนี่ยเขาให้เป็นภพภูมิที่ประเสริฐที่สุดในบรรดาสามสิบเอ็ดภพภูมิหลายคนอยากไปเป็นเทวดาก็เป็นมนุษย์เนี่ยแต่เทวดายังอยากจะเป็นมนุษย์เลยจำได้ไหมพระมหากัสสปะออกจากฌานสมาบัติ พระอินทร์เนี่ยยังแปลงร่างเป็นตาแก่ยายแก่มาใส่บาตรพระอินทร์เลยเอ่อพระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะพอใส่บาตรก็รู้แล้วว่าไม่ใช่คนเนี่ยท้าวสักกะเทวราชก็ต่อว่าเนี่ยฉันมาบิณฑบาตให้กับฆราวาส ไม่ใช่ให้มาให้กับเทวดาใช่ไหมพระอินทร์ก็บอกว่าเทวดาก็อยากทำบุญใช่ไหมเทวดาจะทำบุญยังยากเลย แต่มนุษย์เราเนี่ยไปขี้เกียจมากก็ไปตลาดซื้อแกงซื้อ ขนมซื้อผลไม้ น้ำขวดหนึ่งใส่บาตรตอนเช้าๆไม่กี่ตังค์หรอก เอาเงินไปกินเหล้าไปทำอย่างอื่นซะมากกว่า ทำทุกวันเพราะว่าพวกนี้คือบุญที่คนอื่นอาจจะมองข้ามแต่เราก็มองไปพระมาบิณฑบาตบางทีพระมาหน้าบ้านทุกวันไม่ทำใกล้จะตายขึ้นมาก็ต้องเข็นรถกันมาใส่เปลมาใส่บาตรกันตอนนั้นมันช้าไปแล้วสายไปซะแล้ว เพราะฉะนั้นมีเวลาอยู่เนี่ยทำซะ นะทำความดีไว้เพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้หรือว่าวันไหนเวลาไหนเนี่ย ท่านโยมจะมาเชิญเราไปเพราะฉะนั้น ความตายมันอยู่เบื้องหน้านี้ผู้เจ้าเตือนนะไม่ใช่ผมเตือน ผู้เจ้าเตือนมา สองพันหกร้อย ปีแล้ว ว่าให้ทำความดีไว้เพราะว่าสุดท้ายที่เราตายไปเนี่ยสิ่งที่ติดตัวเราไปไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ญาติ ที่โกโหติกาไม่ได้ตามไปหรอกพวกนี้ไปแค่เอาดอกไม้เอดอกไม้จันทร์ไปยื่นให้แล้วก็จบกัน เสียใจอยู่วันสองวันที่เหลือก็แฮปปี้ไปเพราะนั้นนี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น ที่ตามเราไปได้คือบุญกับบาป ถ้าถามว่าบุญกับบาปถามคนทั้งโลกเนี่ยคนโง่ๆเซ่อๆก็อยากได้บุญ ไม่อยากได้บาป แต่เราทำหรือเปล่าเพราะบุญอยู่ที่เราทำไม่ได้อยู่ที่เรามี อยู่ที่เรากระทำแล้วมีเงินแต่เราไม่ทำบุญมันก็ได้บาป แต่ถ้าเรามีเงินน้อยแล้วทำบุญเราได้บุญมากกว่าเศรษฐีอีก เพราะฉะนั้นบุญเนี่ยทำเพราะบุญนี่ไม่ใช่ตัวอะไรทั้งสิ้นมันเป็นตัว ชะล้างจิตใจเราให้ใสสะอาดเขาเรียกว่าบุญ มีวิธีคือทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาเนี่ยฟังธรรมตามกาลก็ได้อนุโมทนาบุญก็ได้ สาธุก็ได้บุญได้บุญดังนั้นบุญก็คือทำใจให้มันสบายไม่ได้ไปอิจฉาตาร้อนเขาไม่ได้มีจิตคิดอิจฉาริษยาเขานะครับ นี่ อีกวรรคหนึ่งในธรรมบทพระพุทธองค์ตรัสว่า ควรทำวันคืนไม่ให้เปล่า จากประโยชน์น้อยหรือว่ามาก เพราะว่าวันคืนผ่านบุคคลใดไปชีวิตของบุคคลนั้นย่อมพร่องจากประโยชน์อันนั้นโอ้โห สำคัญครับ เนี่ยแต่ละวรรคก็ผมไม่อยากให้ผ่านไปนะไม่ได้อ่านผมทำเป็นพ็อกเก็ต แจกไปเยอะแยะแล้วบางคนก็อ่านแล้วเข้าเส้นอ่านนี่ไม่ต้องรีบอ่านนะครับ ธรรมบทของพระพุทธเจ้าไม่ต้องรีบ ผมก่อนนอนทุกคืนเป็นเวลา ยี่สิบสามสิบ ปีมาแล้วก่อนนอนก็ธรรมบทเนี่ยมาดูวันละบทสองบทแล้วก็พิจารณาธรรมเขาเรียกพิจารณาธรรมก็พอๆกับวิปัสสนา พิจารณาไปเรื่อยๆว่าจริงหรือไม่อย่างเนี้ยวรรคเนี้ยพุทธองค์ทรงตรัสว่าควรทำวันคืนไม่ให้เปล่าจากประโยชน์น้อยหรือมากเห็นหรือยังครับ ที่ผมบอกอะเช้าขึ้นมาไหว้พระสวดมนต์เราก็ได้แล้วอยู่กับบ้านไม่มีใครต้องเสียเงินสักตังหนึ่ง ต่อมาก็ไปตลาดหรือซื้อของเก็บไว้หรือให้แม่บ้านทำกับข้าวแล้วก็ไปใส่บาตรนี่ก็ได้แล้ว นะเจอขอทานเจอ กล่องใส่บุญเราก็ทำไปทำเท่าที่ทำได้โดยไม่เดือดร้อนนะ มากหรือน้อยต้องทำนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าชาติหน้าหรือพรุ่งนี้มันจะมาก่อนกัน เพราะวันคืนผ่านบุคคลไปฟังให้ดีนะครับพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเพราะวันคืนผ่านบุคคลไป ชีวิตของบุคคลนั้นก็พร่องจากประโยชน์ที่จะทำเห็นหรือยังแต่ละวันมันผ่านไปมันพร่องประโยชน์ที่เราจะทำคือแหมมันแต่ละวันเนี่ยมันต้องแต่ละวันให้มันเหมือนกับทองคำเลยใช่ไหมแต่ท่านเอาทองคำแต่ละวันเนี่ยไปแลกวันเวลาไม่ได้ แต่เอาเวลาแต่ละคำเนี่ยมาแลกบุญแลกกุศลแลกทองคำแลกได้หมด เพราะฉะนั้นเวลาอย่าให้ผ่านไป สุนทรภู่ท่านบอกว่าเวลาและวาลีไม่ได้มีจะคอยขายเรือเมล์และรถไฟมันก็ไปตามเวลาโอเอและอืดอาดมักจะพลาดปรารถนาพลาดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไปเห็นหรือยังครับ เนี่ยไม่ว่านักกลอนนัก ปราชญ์ทั้งหลายก็ล้วนได้เห็นความสำคัญของเวลาอย่าให้ผ่านไปเปล่า สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ให้ติด ผนังหลังเราเวลาตายเนี่ยมันจะเป็นเงาตามตัว ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นไม่ต้องรอตอนตายแล้วให้ลูกหลานมาอ่านว่าให้ไปสู่สัมปรายภพไปเกิดชั้นดาวดึงส์ดุสิตไม่ไปตามปากลูกหลานแต่ไปตามกรรมที่เราทำนี่แหละครับท่านผู้ชมที่เคารพเรื่องราวเล็กๆน้อยๆมันก็ไม่เล็กมันเรื่องใหญ่แต่นำมาฝากกันวันละนิดจิตแจ่มใสออมสินความคิดใส่ไว้ในตัวใส่ในสมองน้อมนำไปปฏิบัติมันจะเกิดมรรคเกิดผลกับท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู